ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับรายการดีๆ มีสาระความรู้ทางวิชาการด้าน คณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาบรรยายเนื้อหาในม.3 นะครับ เทอมที่ 1 ซึ่งอยู่ในบทที่ 3 ก็คือ P3 ตอนที่ 6 นั่นเองนะครับ ในเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้สูตรกรณีที่ a ไม่เท่ากับ 1 นะครับ พบกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ ยังอยู่ในบทที่ 3 นะครับ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนั่นเองนะครับ อยู่ในหัวข้อ 3.2 นะครับ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวในบทที่ 3 นะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียว วันนี้ก็จะมานำเสนอการใช้สูตรกรณีที่ a ไม่เท่ากับ 1 นะครับ ในคราวที่แล้วนั้นเราแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยใช้สูตรกรณีที่ a เท่ากับ 1 ซึ่งเราก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมตรงที่ a ไม่เท่ากับ 1 จะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ที่ข้อที่ 1 นะครับ จงแก้สมการ 10x กำลัง2บวก 13x ลบ3เท่ากับ 0 ครับ ในวันนี้ a ไม่เท่ากับ 1 ก็คือค่าที่อยู่หน้า x กำลัง2นั่นเอง เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2ก็คือ a ในวันนี้ a ก็คือ 10 นะครับ จะไม่เท่ากับ 1 b จะ อยู่หน้า x นั่นเอง หรือบอกว่า b คือสัมประสิทธิ์ของ x นะครับ ในตรงนี้ b ก็คือ 13 ค่า c คือค่าโดดๆนะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ3นั่นเอง เมื่อเรารู้ a รู้ b รู้ c เรียบร้อยแล้ว เราก็จะแทนลงในสูตรเลยนะครับ สูตรของเราก็คือสูตรเดิมนะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a แทนเลยนะครับ ลบ b ตรงนี้ b เป็น 13 ก็ได้ลบ 13 นั่นเอง บวกลบ square root b กำลัง2ตรงนี้คำนวณเลยนะครับ 13กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ 13กำลัง2ก็คือ 169 ลบ 4 วงเล็บ a ก็คือ 10 นะครับ วงเล็บ c ก็คือลบ 3 นั่นเองก็แทนค่าลงไปในหน้าตาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดหารด้วย 2a ก็คือ 2 วงเล็บ 10 นั่นเอง ชัดเจนนะครับ ตรงนี้แนะนำนิดนึงนะครับจะ b กำลัง2ให้คำนวณเลยนะครับ 13 ยกกำลัง2ก็คือ 13คูณ13 ได้ 169 นั่นเอง ต่อไปเราก็จะคำนวณใน square root นะครับ ตัวที่อยู่นอก square root ก็ลอกมาเลยครับลบ 13 บวกลบตรงนี้ลอกมาเลยครับ บวกลบ square root 169 ลบ 4คูณลบ 3 ตรงนี้ได้ 12 เห็นไหมครับ ลบคูณลบเป็นบวก จากนั้นก็เติม 0 เป็นบวก 120 นั่นเอง ทั้งหมดหารด้วย2คูณ10 ก็คือ 20 นั่นเองนะครับ ต่อไปก็คำนวณในวงเล็บโทษครับคำนวณใน square root ครับ 169 บวก 120 ครับ เป็นเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ 189 ด้านนอกนะครับลบ 13 บวกลบก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นเราจะพบว่า root 189 มันก็คือใครครับก็คือ square root 17คูณ17 นั่นเองก็แบ่งว่า2ตัวที่อยู่ใน root ออกมาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น root 189 ก็มีค่าเท่ากับ 17 นั่นเองชัดเจนนะครับก็จะได้ลบ13บวกลบ17 ทั้งหมดหารด้วย 20 นั่นเอง ตรงนี้คำว่าค่าบวกลบก็มี2คำตอบซึ่งเราคุ้นเคยกันดีแล้วใช่ไหมครับเรามาคิดตัวแรกเลยนะครับลบ13บวก17ก่อนได้อะไรครับ ลบ13บวก17ได้4นะครับ4ส่วน20ครับตัวแรก4ส่วน20ก็4ตัดเลยครับ4หารลงตัว4 1เป็น4 4 5 20อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวแรกลองดูตัวที่2ครับ ก็คือลบ13ลบด้วย17ลบ13ลบด้วย17ก็รวมลบนั่นเองก็เป็นลบ30ทั้งหมดหารด้วย20ก็ตัด0เลยครับชัดเจนนะครับก็จะเหลือลบ3ส่วน2นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ x ก็จะมี2ตัวอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เราไปดูข้อต่อไปเลยนะครับในข้อที่2นะครับจงแก้สมการ 2x ในวงเล็บ x ลบ3เท่ากับ4คูณกับในวงเล็บ10ลบ x อย่างนี้เราต้องมาจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนคือให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็น0นั่นเองนำ 2x เข้าไปคูณในวงเล็บเลยครับฝั่งซ้าย 2x คูณ x ได้ 2x ยกกำลัง 2 2x ไปคูณลบ3ครับได้ลบ 6x คราวนี้มาดูฝั่งขวาบ้างนะครับ4คูณเข้าไปในวงเล็บครับ4คูณ10ได้40 4คูณลบ x ได้ลบ 4x เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ กำจัดลบ 4x ทางขวาครับอนุมานเลยนะครับไปทางขวาจากขวานะครับไปทางซ้ายครับก็เป็นบวก 4x ก็จะได้ลบ 6x บวก 4x ได้อะไรครับก็จะได้ลบ 2x นั่นเองเพราะฉะนั้น 2x กำลัง2ครับไม่เกี่ยวก็ลอกลงมาก่อนครับ ชัดเจนนะครับเอาลบ 4x อนุมานมาบวกฝั่งซ้ายมือก็ได้ลบ 6x บวก 4x ก็เหลือลบ 2x 40 ฝั่งขวาก็อนุมานมาฝั่งซ้ายอีกเป็นลบ 40 ชัดเจนนะครับจะพบว่า 2x กำลัง2ลบ 2x ลบ 40เท่ากับ0มีเลข 2 เป็นตัวประกอบทุกตัวเลยครับ คือ 2x กำลัง2ก็มี2ลบ 2x ก็มี2ลบ40ก็มี2เป็นตัวคูณร่วมงั้นกำจัดเลยครับโดยการหาร2ตลอดทั้งทางซ้ายและทางขวาครับ2หาร 2x กำลัง2เหลือ 1x กำลัง2 2หารลบ 2x ได้ลบ x 2หารลบ40ได้ลบ20เท่ากับ0ก็หารได้2ก็ตอบ0นั่นเองครับตรงนี้เราก็จะได้ค่า a ออกมาครับใครครับ a อยู่หน้า x กำลัง2คือ1 b อยู่หน้าลบ b อยู่หน้า x ก็คือลบ1 c ก็คือลบ20นั่นเองนำค่า a b c ครับแทนลงในสูตรเดิมครับคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a นะครับ ตรงนี้ลบ b b คือลบ1นะครับตรงนี้เราก็ใส่ลบแล้ววงเล็บลบ1อย่างนี้ชัดเจนนะครับบวกลบ square root b กำลัง2ตรงนี้ให้คำนวณเลยนะครับ b กำลัง2ก็คือลบ1กำลัง2ก็ตอบ1นั่นเองจากนั้นลบ4วงเล็บ a คือ1วงเล็บ c คือลบ20อย่างนี้นั่นเองครับทั้งหมดหารด้วย2วงเล็บ a ก็คือ2คูณ1นั่นเอง คำนวณต่อไปเลยนะครับบรรทัดใหม่ลบลบ1เป็นเท่าไหร่ครับคำนวณแล้วก็คือ1นั่นเองบวกลบ square root คำนวณในวงเล็บครับ1ตัวตั้งอยู่นิ่งๆนะครับลบ4คูณลบ20ครับลบลบเป็นบวก80นั่นเองชัดเจนนะครับ ทั้งหมดหารด้วย2เหมือนเดิมคำนวณใน square root ครับ80บวก1ได้เท่าไหร่ครับก็ได้81ก่อนเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็ได้1บวกลบ square root 81ส่วน2 root 81คือใครครับก็คือ root 9คูณ9เพราะฉะนั้น2ตัวใน square root ก็ถอดออกมา1ตัวก็คือ9นั่นเองใช่ไหมครับ root 81ก็คือ9ชัดเจนนะครับคือ ได้9 9 81นั่นเอง ตรงนี้ก็มี2คำตอบเหมือนเดิมนะครับ1บวก9เป็น10หารด้วย2คือใครครับ1บวก9เป็น10หารด้วย2ครับตัวแรกเหลือ5อีกตัวหนึ่งครับ1ลบ9แล้วค่อยหารด้วย2 1ลบ9ก็เหลือลบ8ลบ8หารด้วย2คำตอบก็คือลบ4ชัดเจนนะครับตรงนี้จะพบว่าไม่มี square root เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยกตัวประกอบจากโจทย์เลยได้ไม่ได้นะครับจากโจทย์บรรทัดสุดท้ายนะครับ x กำลัง2ลบ x ลบ20เท่ากับ0ก็หมายความว่า คูณกันได้20ลบกันได้1เห็นไหมครับก็ได้5กับ4นั่นเองเกี่ยวพันกันนะครับทีนี้5มันมีอะไรครับ5กับ4ใครมากนั่นเอง5เป็นตัวมากก็มีเครื่องหมายตามตัวกลางตัวกลางเป็นลบ5ก็เป็นลบ4ก็เป็นบวกจากนั้นพอแยก factor แล้วก็ย้ายจากลบไปเป็นบวกเห็นไหมจากลบ5ก็ย้ายไปเป็นบวก5จาก factor x เป็นบวกใช่ไหมครับ x บวก4เท่ากับ0ก็ย้าย4ไปทางขวามือก็เป็นลบอย่างนี้สรุป x ที่ได้ก็จะเป็น5กับลบ4 2ตัวชัดเจนนะครับ เรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับเป็นข้อที่3นะครับจงแก้สมการนะครับ 16x กำลัง2ลบ 8x บวก1เท่ากับ0นะครับสรุปค่า a b c กันเลยครับ a อยู่หน้า x กำลัง2ครับคือ16 b อยู่หน้า x คือลบ8ตัวเลขกระโดดคือ c มีค่าเท่ากับ1แทนลงในสูตรเลยครับสูตรเดิมของเรานะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a มาถึงตรงนี้น้องๆม.3 ก็คงจะเห็นที่มาของสูตรชัดเจนแล้วนะครับก็คงจะคุ้นเคยสูตรนะครับสูตรนี้เราไม่ได้ท่องไม่ได้จำนะครับคือฝึกทักษะทำโจทย์ในแบบฝึกหัดบ่อยๆและสูตรตรงนี้มันก็จะติดตราตรึงใจเราไปนั่นเองนะครับแทนค่าเลยนะครับลบ b ก็คือลบด้วยลบ8นะครับเพราะมีเครื่องหมายลบอยู่หน้า b และแทน b ด้วยลบ8บวกลบ square root b กำลัง2ตรงนี้คำนวณ b กำลัง2เลยครับคือลบ8กำลัง2ก็คือลบ8คูณลบ8เป็น64ครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ b จะเป็นลบตรงนี้ยกกำลัง2แล้วต้องเป็นค่าบวกนะครับคิดเลยครับ8 8 64อย่างนี้ลบ4วงเล็บ a คือ16วงเล็บ c คือ1แทนลงไปอย่างนี้เลยนะครับทั้งหมดหารที่ 2a ก็คือ2วงเล็บ16นั่นเอง คำนวณครับคราวนี้ ในบรรทัดต่อไปครับลบด้วยลบ8ใช่ไหมครับลบลบเป็นบวกอย่างนี้ชัดเจนนะครับบวกลบ square root 64คำนวณครับลบ4คูณกับ16ก็ตอบ 64 พบว่าใน square root เท่ากันครับ root 64ลบ64คำตอบก็คือ 0 นั่นเองใช่ไหมครับ root 0ก็คือ 0 เหลือคำตอบตัวเดียวครับคือ8ส่วน32เอา8ตัดเลยครับ8 1เป็น8 8 4 32สรุปคำตอบมีตัวเดียวนะครับก็คือ x เท่ากับเศษ1ส่วน4เพราะฉะนั้นถ้าเราจัด แยกตัวประกอบมันก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับโจทย์ข้อนี้คือคูณกันได้1บวกกันได้8แล้วเราแยกตัวประกอบของ 16 x กำลังสองก็คือ 4x คูณ 4x นั่นเองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบมีตัวเดียวนะในกรณีที่ โจทย์ สามารถแยกตัวประกอบได้ในกรณีที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์สรุป x คือเศษ1ส่วน4ครับ ครับต่อไปเป็นข้อที่4นะครับจงแก้สมการ 3y กำลัง2ลบ 4y ลบ5เท่ากับ0นะครับ เราจะพบว่าสมการนอกจากตัวแปร x แล้วเราใช้ตัวแปรอะไรก็ได้นะครับในโจทย์ข้อที่4ก็จะเป็นตัวแปร y นะครับก็ยังใช้สูตรเดียวกันนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับสมการอยู่ในรูปทั่วไปแล้วก็จะได้ค่า a นะครับก็คือตัวที่อยู่กับสัมประสิทธิ์ y กำลัง2นั่นเอง a ก็คือ3และ b ก็จะอยู่กับค่าสัมประสิทธิ์ของ y นั่นเองก็คือลบ4และ c ก็คือลบ5นั่นเองครับเราก็แทนค่า a b c นะครับลงในสูตรเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวแปรในโจทย์เป็น y ใช่ไหมครับเพราะสูตรก็จะเป็นสูตร y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a นะครับแทนเลยนะครับลบ b ก็คือลบด้วยลบ4นั่นเองเพราะ b คือลบ4นะครับบวกลบ square root b กำลัง2ตรงนี้ให้เอาลบ4ยกกำลัง2เลยครับได้16นะครับลบยกกำลัง2คือเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ก็เปรียบเสมือนกับ4 4 16นั่นเองนะครับลบ4คูณ a คูณ c ก็คือลบ4วงเล็บ a คือ3และวงเล็บ c ก็คือลบ5นั่นเองนะครับทั้งหมดส่วนด้วย 2a ก็คือ2วงเล็บ3ครับคราวนี้เราก็มาคำนวณกันเลยนะครับลบ4ก็แปลว่าลบ1คูณลบ4นั่นเองนะครับจากข้างบนนะครับบวกลบ square root 16ลบลงมาก่อนนำลบ4คูณลบ5ได้ลบ20เป็นบวกนะครับลบคูณลบเป็นบวกจากนั้น20คูณ3ก็ได้60ชัดเจนนะครับทั้งหมดหารด้วย2 3เป็น6นั่นเอง คำนวณใน square root เลยนะครับ4บวกลบ square root 16บวก60ก็ได้76ทั้งหมดส่วนด้วย6นะครับทีนี้76เป็นเลขคู่นะครับ แยกตัวประกอบได้ไหมนะครับเราจะพบว่า76แยกตัวประกอบได้โดยใช้4นะครับเป็นตัวหารนะครับ4ลองไปหาร76เลยนะครับ4 1เป็น4เศษ3ชัก6ก็4 9 36เห็นไหมครับตัวที่นำมาหารก็ต้องเป็นตัวที่ถอดรูทได้นะครับคือรูท4รูท9รูท25อย่างที่แนะนำไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใน square root คือ4คูณ19เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่ารูท4ก็คือ2เราก็ถอดออกไป1ตัวนะครับมันก็จะเหลือภายในรูทคือเลข19ตัวเดียวนะครับได้4บวกลบ2รูท19ทั้งหมดหารด้วย6นะครับปรากฏว่า4บวกลบ2รูท19มี2เป็นตัวคูณร่วมครับดึง2ออกมาก่อนนะครับ อย่าไปตัดทอนที่เดียวนะครับการตัดต้องตัดทั้ง3ที่นะครับคือที่เลข4เลข2เลข6เพราะเราดึงตัวประกอบออกมาก่อนดีกว่านะครับค่อยมาตัดมันจะง่ายนะครับจากนั้น2คูณในวงเล็บแล้วก็2ตัดกับ6ได้ครับคราวนี้2ตัด6เหลือเท่าไหร่ครับ2ตัด6ครับ2บนนะครับก็ตัด6ก็จะเหลือ3มันก็เหลือในวงเล็บนะครับเพราะ2ตัดไปแล้วก็คือเป็น1 1คูณในวงเล็บได้ในวงเล็บทีนี้ในวงเล็บมีทั้งตัวบวกและตัวลบเราก็แยกเป็น2คำตอบเลยครับได้2บวกรูท19ทั้งหมดส่วน3ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับคั่นด้วยคอมมาก็คือ2ลบรูท19ทั้งหมดหารด้วย3นั้นตัวหนึ่งนะครับสรุปคำตอบ y มี2ตัวชัดเจนนะครับ ครับต่อไปเป็นข้อที่5นะครับข้อสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับจงแก้สมการเศษ1ส่วน2ทั้งหมดคูณกับ 2x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเท่ากับ2ในวงเล็บ10ลบ x ตรงนี้เศษ1ส่วน2ทางซ้ายมือใช่ไหมครับมันคูณนะครับก็เปรียบเสมือน2มันหารนั่นแหละแล้วก็ย้ายไปฝั่งขวาโดยอนุมานครับเอาไปคูณเลยนะครับ2 2เป็น4ครับนอกวงเล็บเอานั้น4คูณในวงเล็บเข้าไปเลยครับ4คูณ10นะครับขวามือนะครับได้40 4คูณลบ x ได้ลบ 4x เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งขวามือทีนี้กลับมาดูฝั่งซ้ายมือครับเหลือในวงเล็บครับ 2x ลบ5ทั้งหมดกำลัง2มันก็อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ในรูปผลต่างนั่นเองนะครับก็ได้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าก็คือ 2x ใช่ไหมล่ะครับหลังก็คือ5แยกเลยนะครับได้หน้ากำลังสองก็คือ 2x ยกกำลังสองได้ 4x กำลังสองลบ2หน้าหลังก็คือ2ไปคูณ 2x แล้วคูณ5ก็2 2เป็น4 4 5 20ได้ลบ 20x อย่างนี้บวกหลังกำลังสองก็คือ5กำลังสองได้25ชัดเจนนะครับฝั่งซ้ายมือเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดให้สมการ อยู่ในรูปทั่วไปนะครับก็คือให้ด้านขวามือเป็น0นะครับ 4x กำลังสองไม่มีตัวบวกลบก็ลอกมาก่อนจากนั้นลบ 4x ฝั่งขวาครับก็ย้ายมาบวกอยู่ฝั่งซ้ายก็เป็นลบ 20x บวกกับ 4x ก็จะได้ลบ 16x ฝั่งซ้ายมี25ฝั่งขวามี40ก็ย้าย40มาลบก็จะเป็น25ลบ40ก็ติดลบ15ครับขวามือก็เหลือเลข0ตัวเดียวโดดๆแล้วนะครับก็แสดงว่าอยู่ในรูปสมการทั่วไปเรียบร้อยสรุป A อยู่หน้า x กำลังสองก็คือ4 b อยู่หน้า x ก็คือลบ16 c ก็คือลบ15นั่นเองเราก็แทนสมค่า a b c ลงในสูตรได้เลยครับคือใครครับก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a ลบ b ก็คือลบลบ16นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะ b เป็นลบ16บวกลบ square root b กำลังสองจังหวะนี้เอาลบ16คูณกับลบ16ตอบบวกนะครับก็คือ256นั่นเองจากนั้นลบ 4ac ก็คือลบ4วงเล็บ a คือ4วงเล็บ c ก็คือลบ15ชัดเจนนะครับทั้งหมดหารด้วย 2a ก็คือ2วงเล็บ4เรียบร้อยแล้วก็คำนวณครับลบ1คูณลบ16นั่นเองนะครับลบลบ16ก็ได้16บวกลบ square root 16 ทีนี้นำลบ4ไปคูณกับลบ15ครับใน square root ข้างบนเห็นไหมครับลบลบเป็นบวกเมื่อ4คูณ15ได้60ก็6ไปคูณ4ได้24แล้วเติม0เห็นไหมครับอย่าเอา4คูณ4และเป็น16ไปคูณกับ15นะครับจะคูณลำบากเท่า4ไปคูณ15เป็น60ง่ายกว่าแล้ว60คูณ4ได้240นะครับทั้งหมดนะครับหารด้วย 2a คือ2 4เป็น8คำนวณใน square root ต่อครับที่เหลือ16บวกลบ root ลอกลงมา256บวก240คำตอบคือ496ทั้งหมดหารด้วย8ครับ ทีนี้จะพบว่า496ใช่ไหมครับใน square root มัน มีตัวคูณร่วม4นั่นเองก็เอา4หารใช่ไหมครับ4 1 4 4 2 8 4 4 16จากนั้นเอา4หารอีกเห็นไหมครับก็จะได้4คูณกับ31นะครับก็จะได้4 2ตัวก็คือ root 16นั่นเองชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้น root 16ก็คือใครครับ root 16ก็คือ4นั่นเองอย่างที่บอกนะครับคือเราเอา4หาร4 9 6 2ครั้งนะครับในการแยกตัวประกอบแล้วเราจะเห็นภาพ4หาร2ครั้งก็จะได้16คูณกับ31นั่นเองชัดเจนนะครับ จังหวะอย่างนี้นะครับ root 16คือ4ก็สรุปได้16บวกลบ4 root 31ทั้งหมดหารด้วย8ชัดเจนนะครับ เป็นไงครับจังหวะอย่างนี้ดูเศษนะครับ16บวกลบ4 root 31มี4เป็นตัวคูณร่วมดึง4ออกครับ เมื่อดึง4ออก16ก็จะเหลือ4บวกลบ4 root 31เอา4ไปแล้วก็เหลือ root 31ตัวเดียวทั้งหมดหารด้วย8จากนั้นนำ4ตัด8เลยครับ4 1เป็น4 4 2เป็น8นะครับตัดตัวที่อยู่นอกวงเล็บใช่ไหมครับก็จะเหลือในวงเล็บก็คืออะไรครับ4บวกลบ square root 31หารทั้งหมดหารด้วย2เพราะเอา4ตัดแล้วใช่ไหมครับ4ตัด4บนและ4ตัด8รับ2อย่างนี้ สรุปนะครับก็จะได้ในวงเล็บคือ4บวก root 31ส่วน2ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ4ลบ root 31ทั้งหมดหารด้วย2ตัวหนึ่งก็ได้คำตอบ2ตัวอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นการแก้สมการ กำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้สูตรนะครับโดยกรณีที่ a มันไม่เท่ากับ1คราวที่แล้วในคลิปวิดีโอก่อนนั้นคือ a เท่ากับ1สรุปแล้วใน2วันนี้2คลิปนี้ก็จะเป็นการแก้สมการดีกรี2ตัวแปรเดียวนะครับโดยใช้สูตรก็คงจะทำให้น้องๆม.3 นะครับมีประสบการณ์นะครับในการนำไปใช้แก้ปัญหาทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ทางด้านล่างวิดีโอนะครับ และถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราต่อไปด้วยเพื่อเพื่อนๆของเราจะได้รับสิ่งที่ดีๆจากเรานะครับและเหมือนเดิมนะครับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปเพราะช่วงนี้อยู่ในเรื่องช่วงที่กำลังลงคลิปใหม่ๆนะครับ ครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับ ขอฝากคำคมไว้ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ การที่เราลงมือทำก็คือ ขีดขีดเขียนเขียนล่องรอยจากแนวความคิดของเรานะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นภาพ แล้วเราจะได้เห็นสิ่งที่เราคิดอย่างชัดเจนในการเอามาเรียงร้อยถ้อยคำในการนำเสนอนั่นเอง ก็จะสมกับสโลแกนที่บอกไว้นะครับ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือ M3T1 ก็คือม.3 เทอมที่ 1 นั่นเองนะครับ ในบทเรียนที่ 3 ก็คือ P3 ตอนที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้ หรือคลิปที่สนใจเชิญเลยนะครับ